บี ที เอส หกโมงกว่าแล้ว คนนี่ นี่ทุกคนนี่ อุ้ย ไปสำโรงเว้ย วันที่เจ็ด เจ็ดตุลาคมสองห้าหกหก นั่งรถ บี ที เอส จากสถานีอโศกไปทองหล่อ ไป นี่ใครเนี่ย เฮ้ยเสียงดังแล้วห้ามขึ้น โอ้ยนี่คนขับเว้ย <laughs> คนขับเรามาโบก นี่คนขับเรามาโบก อ้าวไปสำโรง เจ็ด ตุลาคมสองห้าหกหก รถไฟฟ้าส่ง
คอยเติมแรง อยากรำแสดงร้องรำไม่ธรรมดาฉายาเจ้าดำชูฉันลำคาญช่วยหนุนนำรักดำเชียร์ดำนานๆจากพระเอก พระเอก บานบานๆที่ทรมานมัวนอน ก่อนเคยจน ทุกข์และทนสู้ใจ ลำบากยากไร ไม่มีใคร รับรอง แต่ดวงยังดี แม่พ่อน้องพี่แลมองติดตาตรึง จึงต้อง ยกย่องพระคุณยิ่งใหญ่ ทุกแห่งหน เจ้าภาพทุกคนโทรหาหาถูกใจ หาไปทั้งจา ราคาคุ้มค่ากว่าใคร โดดเด่นเล่นดีฉากไฟแสงสี สดใส ปรบมือสักครั้ง ถ้ายังรักใคร เชื่อใจว่าไม่ทิ้ง ดำ
เชื่อใจว่าทางเวทีพระเอกตัวเรารับรางวัลนะครับรับรางวัลด้วยด้านซ้ายจากคุณแม่พรวนนะครับ คุณแม่ติ๋ม จากบางย่าแพรกสมุทรปราการ นะครับ
ขอบพระคุณนะครับน้ำใจด้วยกับน้องบูมอดิเทพนะฮะ
ขอบคุณนะครับ ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณรางวัลน้ำใจที่ มอบให้นะครับกับน้องโบบาริเทพ